ก็มันไม่หายเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรแล้วใบก็ไม่ดีแล้วก็เป็นการถูกพอใช้ครั้งแรกมันเริ่มดีขึ้นมีคนทักว่าใช้อะไรหายอาการถูกอะทุเรียนรัดดี
ครับ
แต่หนูว่าเฉือแล้วเห็นกับตาเลยมันมันดีขึ้นอะแต่ต้นทิมโดนทิมเป็นเยอะมันหายอะมันจะเสียให้ได้แล้วตัวนี้ก็ใบร่วงเกือบหมด
เมื่อก่อนเป็นยังไงต้นนี้เนี่ย
มันโกนอะมันโกนไปเลย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
อย่างใบใบเขาใหญ่
โอ้ใบใหญ่มากเลยฮะ
อ่ะรู้สึกว่าตัวตัวแมกม่ารู้สึกว่าฉีดไปปุ๊บใบจะเปียกชุ่มไปเลย
เหรอ
อืม
คือเหมือนว่ามันได้รับเต็มๆอ่ะเขาจะเปียกหมดเลยนะเงา
หลังจากเอาแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาแล้วมาผสมยาเชื้อรายาฆ่าแมลง
สามวันอ่ะจะเปลี่ยนแล้ว
เห็นสามวันเห็นใบเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ความเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วก็แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอุ้ยนี่นานๆใส่ที่ <laughs> มันแปลกตาขึ้นเยอะแล้วที่เป็นการถูกมันก็รัดใบมาใหม่สวยอ่ะมันก็เขียวขึ้นอ่ะถ้ามันไม่ชะงักตอนนั้นนะถ้าเจอยาเร็วกว่านี้ <laughs> มันมันจะใหญ่กว่านี้เพิ่งไปเจอไปเห็นไงเลยสั่งมาดูเพราะไม่มีตัวไหนเอาอยู่เลยทีเนี้ย
ครับ
หนูก็เขียดเนาะไปเที่ยวละหาซื้อยาหมดสามสี่พันเลยนะไม่หายอ่ะ
อืม ไม่หาย
ฉีดยังไงก็ไม่หาย
ขนาดขนาดยาสามสี่พันยังเอาไม่อยู่
อ่ามันจะเป็นเป็นคล้ายๆเพลี้ยแป้งอ่ะ
ครับ
ที่ว่ามันเกาะตามกิ่งตามแล้วพอพักนึงมันก็เป็นการถูกเป็นใบเนี่ยขอนทิ้งไปหลายต้นแล้ว
อืม ครับ
เป็นเพลี้ยแป้งค่ะแก่ไม่หายทำยังไงก็ไม่หายอ่ะเพลี้ยแป้งเพลี้ยจักจั่นพวกเนี้ย
เหรอ มันเห็น ขาวๆติดใบเลยใช่ไหม
ค่ะติดเกาะตามเอแขนงอ่อนอ่ะ
เหรอ
เกาะแบบสวัสดีค่ะหนูชื่อนิดอยู่บ้านท่าศาลาหมู่สามตำบลลำพันธ์อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเอาสั่งชุดแมกมากับลาวามาใช้ เห็นว่าใช้ทั้งสามชุดแล้ว
ค่ะดีขึ้นเยอะค่ะเพลี้ยจักจั่นพวกสายฟ้าเนี่ยเพลี้ยแป้งมันหายไปเลยค่ะ
ก่อนที่จะสั่งแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวามาใช้ ต้นทุเรียน
มันเป็น
มีอาการหนักประมาณไหนครับ
มันเป็นแบบการถูบอะแล้วก็ไม่รัดแล้วก็แมลงตัวขาวๆเกาะเต็มกิ่งเลยพอใช้ตัวนี้ครั้งแรกปุ๊บมันหายไปเลยหายแล้วก็ดีขึ้นแล้วใบก็ดีขึ้นคนผ่านไปผ่านมาก็ถามว่าใช้อะไรใช้อะไรทำไมหายการถูกก็ก็บอกเขาว่าใช้แมกมาฉีดเชื้อรา
โอ้ ครับ
มีเชื้อรากับยาฆ่าแมลงผสมเข้าไป
ผสมในถังเดียวกันเลย
ค่ะถังเดียวฉีดพันลิตรทั้งหมดเนี่ย
ครับ ทั้งหมดพี่อำพรดูแลทุเรียนกับผลไม้ต่างๆเนี่ยกี่ต้นนะประมาณ
เงาะร้อยสามสิบต้นทุเรียนร้อยสามสิบต้นคือจะปลูกขะกัน
คละกัน
สลับกันค่ะ
ครับ หลังจากเอาแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาแล้วมาผสมยาเชื้อรายาฆ่าแมลงฉีดแล้วการเปลี่ยนแปลงเท่าที่พี่เห็นเนี่ยมันประมาณไหนครับ
มันแปลกตาขึ้นเยอะแล้วที่เป็นการถูกมันก็รัดใบมาใหม่สวยอ่ะ
อืมครับ
แล้วมันก็มันก็เขียวขึ้นอ่ะ
อายุทุเรียนตอนนี้กี่ปีครับที่ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ
สามปีค่ะ
สามปีขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะถ้ามันไม่ชะงักตอนนั้นนะถ้าเจอยาเร็วกว่านี้มันมันจะใหญ่กว่านี้อีก
จะพุ่งกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยขนาดนี้ก็ผมว่า
ว่าหนูเพิ่งดูเจอใน YouTube เพิ่งไปเจอไปเห็นไง
โอ้ครับ
เลย เลยสั่งมาดูเขาบอกว่า เพราะไม่มีตัวไหนเอาอยู่เลยทีเนี้ย
ครับ
หนูก็เขียดเนาะไปเที่ยวละหาซื้อยาหมดสามสี่พันเลยนะ ไม่หายอ่ะ
อืม ไม่หาย
ฉีดยังไงก็ไม่หาย
ขนาดขนาดยาสามสี่พันยังเอาไม่อยู่
อ่ามันจะเป็น เป็นคล้ายๆเพี้ยแป้งอ่ะ
ครับ
ที่ว่ามันเกาะตามกิ่งตามแล้วพอพักนึงมันก็เป็นการถูกเป็นใบเนี่ย ขอนทิ้งไปหลายต้นแล้ว
อืม ครับ
เป็นเพี้ยแป้งค่ะแก่ไม่หายทำยังไงก็ไม่หายอ่ะ
เหรอ มันเป็นโรค
เพี้ยแป้งเพี้ยจักจั่นเกาะตามเอแขนงอ่อนอ่ะ
เหรอ
เกาะแบบแล้วก็เกาะตามกิ่งเป็นเยอะเลย
แล้วเอาแมกมากับลาวาผสมยาฆ่าแมลงฉีดเข้าไปเป็นไงบ้าง
ครับ
มันหมดไปเลยอ่ะมันรู้สึกได้ว่าต้นมันสะอาดอ่ะ
อ๋อเพี้ยแป้งก็หายเลย
สะอาด หายก็เลยสั่งต่อ
อ๋อ
<laughs> หายไปเลย
ไอ้กี่วันไหมเราเพิ่งรู้ว่ามันหายเนี่ย
ประมาณสามสี่วันอ่ะ
เหรอ
มาดูอ่ะแล้วใบมันก็เขียวขึ้นตอนแรกไม่ได้ใช้ลาวานะใช้แมกมาอย่างเดียว
อ๋อ
สั่งลาวาชุดเล็กอ่ะที่ว่ามาลองก่อน
ครับ อืม
<laughs> พอตอนหลังเลยเอาลาวาผสมไปด้วย
ครับ
ทีนี้มันก็เขียวมากกว่าเดิมเงาะเงอะมันก็มันดีขึ้นเงาะส่วนใหญ่จะเป็นใบแบบนู้นอ่ะทั้งหมดอ่ะใบใหม่ท่อนนึงอ่ะ ใช้แมกมาใช้ลาวาไม่คิดว่ามันจะดีเยี่ยมขนาดนี้แมกมาลาวาเยี่ยม